ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights 2 กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำ combo จูจูคู่ยูริทีมยอดฮิต meta ณปัจจุบัน ส่วนจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay สำหรับคมดาบแห่งเอเรนาจูจู โดยพื้นฐานนะครับ ตัวละครนี้ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ป่วนมากๆ อย่าง skill ultimate มรณะศิลาแห่งทะเลทราย จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูทั้งหมดในขอบเขตวงกลม 6 เมตร และมอบผลแปรปรวนในอัตรา 40%และเมื่ออยู่ในสถานะแปรปรวนนะครับก็จะโดนลดพลังป้องกันอีก 20%ด้วยกันเนาะ skill ถัดมานะครับ Active Skill ผู้ไล่ล่าวิญญาณ skill นี้ก็จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูทั้งหมดในขอบเขตวงกลม 6 เมตร และมอบผลแปรปรวนในอัตรา 40% skill ใช้งานก็มีแปรปรวน skill ultimate ก็มีแปรปรวน มาดู skill ใช้งานที่2นะครับ อันนี้เขาจะทำการขจัดผลที่เป็นประโยชน์ให้แก่ศัตรูทั้งหมดในอัตรา 100%นะครับ ไม่ใช่แค่ขจัดตัวเดียวด้วยนะ ขจัดทั้งหมู่ มี buff ก็ไม่กลัวนะครับ Active Skill ที่ 3 skill นี้ก็จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูแบบเดียว และมอบผลแปรปรวนในอัตรา 100%ก็คือติดแน่นอนนะครับ อย่างน้อยอะแกะ 1 ตัวแน่นอน ส่วน Passive Skill การคุ้มครองของผู้พลีชีพ เมื่ออยู่ในสถานะที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ จะมอบผลต้านความเสียหายให้แก่ตนเอง การต้านความเสียหายเนี่ยก็จะอยู่ที่ 6 วิด้วยกัน ปกติตัวอื่นยกตัวอย่างอย่างวาเดอร์นะครับเขาก็ต้องเปิดเกราะเขาถึงจะสามารถต้านทานความเสียหายได้ แต่ถ้าเป็นตัวละครจูจู ติดผลมึนงงหมดสติ หรืออื่นๆที่ตรงตามเงื่อนไขของเขาก็อาจจะยกเว้นพวกใบอะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่งก็จะยืนได้นานพอสมควรเลยนะจูจูเนี่ย อย่างที่เกิดใน part นี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาลองดูประสิทธิภาพ combo จูจูคู่ยูริ meta ใหม่นะตอนนี้ ซึ่งในทีมที่จัดนะครับก็จะมีเซอินเป็นตัวเปิดคอยให้ศัตรูเนี่ยไปยืนรวมกัน เซตที่ใส่นะครับจริงๆเซอินเนี่ยอาจจะต้องใส่เซต speed นะแต่เซต speed ตอนนี้ไม่พอนะครับก็เลยใส่เป็นเซตโจมตีไปก่อน 5 ชิ้น เครื่องประดับที่สวมใส่ให้เซอินนะครับก็จะมีโทซามีขจัดผล แล้วก็มีตายเกิด ส่วนตัวที่2นะฮะก็จะใช้เป็นคิด แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีคิดนะสามารถใช้เป็นหมิงก็ได้ แต่ประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะแตกต่างกันสักเล็กน้อย ส่วนประดับที่ใช้งานนะครับใน part นี้ที่เราจะเล่นตายเกิด 1 ชิ้นแล้วก็ลดเวลา 2 ชิ้นด้วยกันนะครับตี 2 ครั้งก็จะลด cooldown skill ตัวถัดมาจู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 เนี่ยเราก็จะเล่นเป็นสาย damage นะครับก็จะใส่เป็นเซตคี5ชิ้น ส่วนเครื่องประดับเนี่ยก็จะใส่เป็นตายเกิด 2 ชิ้น และส่วนยูริเนี่ยฮะก็จะใส่เป็นเซตลด cooldown ผสมกับเซต speed ก็เป็น speed 3ลด cooldown 2ประดับที่ใช้งานนะครับจริงๆก็อยากจะใส่ประดับขจัดผลแต่เดี๋ยวจะลองเป็นแบบนี้ก่อนละกันนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ของตัวละครและก็เครื่องประดับนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงที่ใช้งานก็จะใช้เป็นคิดบวก แล้วก็รูปแบบแผนก็จะใช้รูปแบบแม่นยำ ส่วน mastery ที่เราใช้งานเราก็จะเน้นหลักๆไปที่ damage เน้นจบไว ยิ่งเรายื้อเรายิ่งเสียเปรียบเพราะตัวละครฝั่งเราเนี่ยจะค่อนข้างบาง มีโอกาสที่จะตายได้ค่อนข้างสูงและแพ้สูงมากนะ ก็เลยต้องเน้นจบไวนะครับเลเวล 25 ก็จะเน้นเพิ่มพลังโจมตีของพันธมิตรประเภทพิสัยใกล้ หรือว่าจะใส่เป็นเพิ่มพลังโจมตีโดยรวมของพันธมิตรก็ได้นะครับเผื่อเซอินไม่ตายไงก็ยังทำ damage ได้อยู่ หรืออาจจะมี damage มาจากคิดก็ได้นะครับ ส่วนอันอื่นนะครับก็ใส่อันบนหมด แล้วก็เลือกเป็น skill วงกว้าง เพราะว่า skill ของจูจูเนี่ยก็จะเป็น skill หมู่ยูริก็จะมี skill หมู่เช่นกันนะครับ ultimate ของเขาแรงมาก แล้วก็ตอนเลเวล 65 นะครับก็จะเน้นเป็นเพิ่มสถานะผิดปกติเข้าเป้าตอนเลเวล 90 ก็จะใส่เป็นเพิ่มสถานะผิดปกติเข้าเป้าเช่นกัน นอกนั้นก็พลังโจมตีหมดเลยนะครับแต่ rank ตอนนี้ที่อยู่นะปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 5,800 ซึ่งก็น่าจะพอสู้ไหวพอสมควร ถ้าไม่ไหวก็อาจจะต้องตามนั้นอ่ะกดไปเลยนะครับลองยังเชิงไปก่อนรอบแรกเปิดหัวมานะครับรอบแรกนี่เจอเป็นทีมถึกเลยนะ แน่นอนว่า ก็น่าจะเป็นยังไงครับเซอินโดดไปก่อน และคิดเปิดต้านทานความเสียหายไปแล้วนะครับ เซอินตายนะฝั่งตรงข้ามมีสัตว์เลี้ยงอีลีนด้วย แต่ว่าแหละเราตีฝั่งตรงข้ามไม่เข้าเลยนะ จะเกินไปแล้ว ถึกยืนชน แต่ตัวตีอย่าง <laughs> แต่ตัวตีหลังได้โจมตีอยู่ตีฟรีนะ skill ของจูจู โดนรวบไปนะครับถ้าไม่ตายไม่ได้ใช้ หวังยูริแล้วกันยูริเกิดมาใส่ลุ่มหลงไป แล้วก็จูจูเกิดขึ้นมานะครับใส่แปรปวนไปอีกหนึ่งที ถือว่ารอดตายนะครับได้อยู่รอบนี้เจอทีมถึกเหมือนเดิมนะแต่น่าจะคนละตัวนะครับ meta ถึกกับทีมกระโดดเนี่ยมาบ่อยมาก สัตว์เลี้ยงรูนะที่เราเจอนะครับ จูจูตีฟรีไป อุ๊ย ถ้าติดวากลัวจูจูแย่แล้วตอนนี้ตีฝั่งตรงข้ามไม่เข้านะครับ ต้องหวังพึ่งจูจูกับยูริเนี่ย จูเสกแกะไปเรียบร้อยครับผมยูริเปิดท่าไม่ตาย ตอนนี้ก็เป็นแกะลุ่มหลงนะ <laughs> แต่คิดตายไปแล้วอ่ะคิดเกิดมานะครับได้ตีอยู่ โอ้ยโดนรวบจังหวะเขาสวยมาก แต่ก็เรียบร้อยนะครับ โดนขจัดไป ตายไป2เลยนะครับ skill ถือว่าได้อยู่นะเดี๋ยวนี้พวก rank สูงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอแบบสัตว์เลี้ยงตำนานบวกกันหมดแล้วนะครับน้อยมากเลยที่จะไม่ได้ใช้ นอกจากจะเป็นพวกไอรีนอะไรพวกนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับ ต้านทานความเสียหายไปฝั่งตรงข้ามก็ต้านทานนะฮะ6วิ ยูริเก็บท่าไม่ตายได้แล้วเปิด ultimate เปิด ultimate เอ้าติดมันงงอยู่ โอ้โหตายเลยนะครับยูริ ถ้าได้ ultimate ตะกี้ก็น่าจะเกมพลิกอยู่นะครับ แต่รอบนี้น่าจะแย่หรือเปล่าเนี่ย คิดท่าไม่ตายไปครับ จูจูเดี้ยงไปแล้วฝั่งตรงข้ามเกิดมาอีก2คิดไล่หวดไป เหลือวาเดอร์ เซอินโอ้โหถ้าหายตัวได้อีกนิดนึงที่แพ้เลยนะเป็นเพราะยูรินะครับติดตันถ้าเปิด ultimate ได้ผมว่าน่าจะชนะไปแล้วนะครับขึ้นอยู่กับจังหวะจริงๆมึนงงก็ไกลเกิน จังหวะนี้เจอรูดี้แสงนะครับเซอินกระโดดไปแล้ว หวังพึ่งตัวนี้แล้วกันนะครับเซอินมาล้วงอยู่นะ สงสัยถ้าจะให้ เซอินเนี่ยไป mark เป้ายูริอาจจะต้องเปลี่ยนชุดนะครับ <laughs> เลือดน้อยโดนฆ่าง่าย ถ้าไม่ตายของยูรินี่สำคัญมาก จูๆก็สำคัญ แต่ผมห้ามเจอเป็นทีมถึก ชึบไม่ได้ ulti สักที เกินแล้วก็เรียบร้อยนะครับ skill กระจัดผลหมู่เนี่ยโคตรแรง แต่จะย้ายของไปมันก็อะไรอยู่นะครับงั้นเดี๋ยวเราทำให้ยูริเลือดเยอะขึ้นหน่อยแล้วกันนะครับเขาจะได้ไม่ mark เป้าก็จะปรับเปลี่ยนเป็นแบบนี้แย่งหัวแย่งมือของคิดมางั้นอยู่ไม่รอดไปลองใหม่ครับเลือดต้องเยอะกว่าสักนิดนึงโอเคนะครับรอบนี้ เจอเซอินพอดีจะได้เป็นหนูลองยา เราจะฆ่าได้ไม่ได้เจอสัตว์เลี้ยงไอรีนนะครับเห็นไหมเขาก็จะ mark เป้าเป็นจูจูแทนนะครับจูจูก็โดนขจัดผลไปนะครับ หมดสติ แล้วก็ท่าไม้ตายของยูรินะครับท่าไม้ตายของยูรินี่สำคัญมาก จูจูก็สำคัญ แต่ยูริเนี่ยเปิดท่าไม้ตายได้ไวกว่า ยูริตื่นขึ้นมาใส่ลุ่มหลงไปหนึ่งที ติดไหมน่ะ แย่แล้วฝั่งตรงข้ามยังมีเกิดเอื้อ ตายยากตายเย็น เกินงั้นเดี๋ยวต้องสลับสับเปลี่ยนหน่อยละกันนะครับให้จูจูเนี่ยใส่เป็นประดับขจัดผลแล้วก็เดี๋ยวตัวยูริใส่ประดับเวลาที่ย้อนกลับเอาไว้ขจัดผลของศัตรูแล้วกันจริงๆการที่เราจะเล่นทีมนี้นะครับต้องมีพวกสัตว์เลี้ยงอีลีนหรือรูเอาไว้ขจัดผล อีลีนเนี่ยเอาไว้ใส่ buff นะครับ เอ้ยอมตะ ตายเกิดอะ แล้วเราจะได้ใส่ประดับอื่นๆได้นะครับเพิ่มเติมมันก็จะเล่นง่ายได้มากขึ้นกว่านี้เนาะ เสกแกะไปนะครับตีโอเคติดวัดตัวแล้ว ขจัดผลพอดีนะครับถ้าไม่ตายของยูริถ้าไม่ตายของยูจู ใส่แกะเข้าไป แล้วไงต่อโอ้โหติดสถานะ หมู่เลยสินะโดนขจัดหมู่ไปอีก3ตัวนะครับตอนนี้เหลือแค่ยูริ จูจูตื่นขึ้นมานะครับใส่แมงป่องเข้าไปเสกแมงป่องเข้าไป แล้วยังไง โอ้โหจะเกินไปแล้ว ไอรีนกระโดด ไอรีนตีวาเดอร์แล้ว นิดนึงนะครับวาเดอร์นั้นเปิดต้านทาน เกินผมว่าหนักหน่วงนะเนี่ย <laughs> หลักๆเลยก็คือขึ้นอยู่กับ AI ด้วยเนี่ยแหละ ทีมกระโดดเริ่มเล่นยากแล้วสิ อุตส่าห์ใส่รองเท้าให้เซอิน เราจะได้ตีฟรี จู่ๆ skill ไปครับ ลุ่มหลงหมูบัม แล้วก็จูจูแปรสภาพไป เจ้าแกะน้อยลุ่มหลง เรียบร้อยนะครับวาเดอร์ตื่นขึ้นมา skill ลดก่อนแล้วโจมตีไปครับ ได้อยู่ ได้เพราะชนะเนี่ยพอแพ้ก็ไม่ได้แล้ว <laughs> รอบนี้เจอเป็นลูดี้ด้วนนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงคิด สัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับประดับและตัวละครนี่แหละ ฝั่งตรงข้ามตายไปแล้วหนึ่งรอบหมิงทำไม่ตายเอื้อคิดก็ทำไม่ตายครับปล่อยไป ปล่อยสักทีปล่อยสักที คิดไม่ทำไม่ตายสักทีเลยฮะ อยู่นี้สะกิดไปขจัดผลสักที ไม่นะ เกิดอีกสองนะครับ อะไรยังไง ได้พอจูๆเนี่ย <laughs> บอกว่าชนะแบบงงๆเพราะใส่กระจัดผลเข้าไปเนี่ยก็เหมือนไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดีนะครับฉะนั้นต้องเกิด2ยูริก็อาจจะต้องใส่เป็นลด ultimate ของศัตรูลดลงนะครับแล้วก็ใส่เป็นอมตะแล้วก็เกิดเดี๋ยวเปลี่ยนให้คิดเนี่ยเป็นสายพื้นฐานแล้วกันนะครับรู้สึกว่าลด cooldown จะไม่ work อ่ะก็จะเป็นแบบนี้เนาะเกิด2ขจัดผล1งั้นไปลุยกันใหม่นะครับ ลองดูซิการออก skill จะเป็นยังไง เซอินโดดไปโดดหลังนะครับเขาดึงไปเรียบร้อยแล้ว ยูริค่อยๆตีไป skill ทำไม่ตายต้องมา อย่าเพิ่งโดนเขาถ้าไม่ตายใส่ก่อนว่ะ เรียบร้อยนะครับตายไป3แต่แรกชีวิตยูริเลยนะยูริเกิดขึ้นมาครับใส่ skill อีก ลุมหลิง <laughs> ลุมหลงและแกะน้อย จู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 เดี๋ยวก่อน เซอินก็โดดได้เหมือนกัน หายตัวเร็วนั่นแหละ หายตัวใครหมดก่อน วัดกันที่เซอินจริงๆเซอินเนี่ยโคตรปวดนะครับปวดมากๆดูสิฝั่งตรงข้าม damage ก็จะมาจากเซอินหลักๆเลยนะถ้าเขาไม่ใส่เซอินมาก็น่าจะสู้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับมาลองดูรอบนี้นะครับเจอทีมกระโดดเหมือนกัน meta นี้มา แต่ของเขาเป็นสัตว์เลี้ยงอีเลนนะครับ เซอินต่างฝ่ายต่าง mark เป้าไปที่จูจูนะ แต่ของเขารู้สึกเหมือนจะ skill ดีกว่านะครับ skill ดีกว่าเป็นเพราะเครื่องประดับนี่แหละ เขาไม่ต้องใส่ตายเกิดไงเขาใส่อย่างอื่นได้อาจจะใส่ขจัดผล หมดเลยก็ได้ครับแต่เรียบร้อย เหลือยูริ ยูริอะไรไงคิดยังอยู่เหรอคิดยังอยู่เจอลุ่มหลงเข้าไป คิดเกิดขึ้นมาอีกทีนึงโอ้โหติดลุ่มหลงตาย แต่จังหวะนี้วัดกันที่ยูริชนะได้เพราะยูริเลยนะเนี่ยสรุปแล้วนะครับไม่ได้คะแนนเพิ่มดันลดด้วยก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับสำหรับ combo จูจูยูริส่วนจะได้เรื่องยังไงไหม <laughs> ก็ตามสภาพครับ ยังไงสำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม และถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ส่วนเกม Seven Knights 2 เนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ